วิธีหรือว่าเทคนิคในการเชื่อมเหล็กกับเหล็กหล่อเข้าด้วยกันเนี่ย ให้เราทำการเชื่อมลากจากเหล็ก มาหาเหล็กหล่อนะครับ ตัวอย่างนะครับ ด้านบนของผมเนี่ยจะเป็นเหล็ก ด้านล่างเนี่ยจะเป็นเหล็กหล่อ วิธีการเชื่อมนะครับ ให้เราทำการเชื่อมลากจากเหล็กมาหาเหล็กหล่อนะครับ ลวดเชื่อมที่ผมใช้เนี่ยก็เป็นลวดเชื่อมธรรมดา ลวดเชื่อมเหล็กธรรมดานะครับ การเชื่อมแบบนี้นะครับ เราจำเป็นจะต้องเชื่อมอยู่ประมาณ 2 รอบนะครับ เนื่องจากว่ามันติดยากนิดนึงนะครับ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการเชื่อมกันเลยเนาะ